โอเค อัดอีกครั้ง ถ้าเสียงไม่ชัดคอมเมนต์บอกได้เลยนะ อันนี้เป็นการสอนภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานที่สำหรับคนที่สนใจแต่ <coughs> ไม่เคยเรียนมาก่อนเลย วันนี้เราจะเริ่ม สอนเอาตั้งแต่ แรกๆเลย อธิบายก่อนว่าภาษาญี่ปุ่นประกอบไปด้วย3อย่าง ใหญ่ก็เป็นฮิรางานะ คาตาคานะ แล้วก็คันจิ 3อย่างนี้ สำหรับคนไม่เคยเรียนก็คงจะแยกออกชัดเจนว่ามันคืออะไร ก่อนอื่น ฮิรางานะก็คือเป็นตัวอย่างเงี้ย จะเป็นตัวที่อ่านง่าย เขียนง่าย แล้วคาตาคานะมันก็จะเป็น เหลี่ยมๆอย่างนี้นะ เป็นรูปแบบเหลี่ยมๆหน่อย อ้าว แล้วฮิรางานะกับคาตาคานะมันต่างกันยังไงล่ะ ก็ ยกตัวอย่างฮิรางานะก่อนนะ ส่วนใหญ่ฮิรางานะจะเอาไว้เขียนคำช่วยหรือว่า คำลงท้ายอะไรต่างๆ คำง่ายๆค่ะ ส่วน คาตาคานะก็คือ คำที่ใช้ศัพท์มาจากภาษาต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งคำที่เอาไว้เขียนเน้น อะไรต่างๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างคุณสมบัติของคาตาคานะแล้วจะอธิบายทีหลังนะคะ แล้วคันจิคืออะไร คันจิก็ ยกตัวอย่างเดี๋ยวแอดมินจะเขียนตัวคันจิให้ดูนะ ก่อนอื่นก็ลองโหลดฟอนต์มาดู เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษา คันจิสมมุติ แอดมินเขียนว่าโมโน โมโน อย่างนี้นะ ที่แปลว่าสิ่งของ คือโมโนอย่างเดียวเนี่ย สมมุติเราเขียนฮิรางานะไปใช่ไหม มันไม่รู้ว่ามันเป็นโมโนของอะไร อาจจะเป็น โมโนที่ แปลว่าคน มีความหมายเชิงเป็นคนก็คือตัวนี้ แต่ถ้าโมโนที่เป็นสิ่งของ มันจะเป็นคันจิตัวนี้ ซึ่งคันจิเอาไว้เขียนเพื่อแสดงความหมาย สมมุติว่าเราออกเสียงว่าโมโนเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่รู้ว่าความหมายนั้นมันหมายถึงคนสิ่งของหรือว่าอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเราเห็นคันจิปุ๊บ เราจะรู้ว่าโมโนคำนี้มันหมายถึงอะไร ซึ่ง วันนี้เราจะยังไม่สอนเรื่องคันจิ เพราะว่า เราจะไปสอนการอ่านกันก่อน ก่อนอื่นการอ่านนะ งั้นก็ ลองอ่านตามแอดมินนะคะ เดี๋ยวขอขยายภาพก่อน งั้น เลื่อนเอาแล้วกัน เราจะอ่านลงมานะคะ อย่างนี้จะถูกต้องกว่า อ่านไป อย่างนี้ค่ะ เช่นปกติภาษาไทย แป๊บนึงนะ ภาษาไทยเราจะอ่านเรียงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขอโทษ ภาษาไทยเราจะอ่านเรียงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ อะ อิ อุ เอ โอ ไปอย่างนี้ แต่ว่า คนญี่ปุ่นเขาจะ นิยมอ่านลงมาอย่างนี้มากกว่าค่ะ ไปอย่างนี้นะ ก็เป็นอะคะสะทะนะหะมายะละวะ ซึ่งจะอ่านยังไงก็ไม่ผิด จะอ่านยังไงก็ไม่ผิด แต่ขออ่านแบบ ที่คนญี่ปุ่นเขานิยมส่วนใหญ่ก็เลยนะคะ เอาละ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะ ดูตามนะคะ อะ คะ สะ ทะ นะ หะ มะ ยะ ระ วะ โอเค คงไม่เร็วไปเนาะ คำหนึ่ง ขอนิดนึง ในคำว่า ระ วรรคละตรงนี้นะคะ จะออกเสียงคล้ายๆกับรอเรือในภาษาไทย แต่ว่าต้องหันลิ้นแค่ครั้งเดียว ละ ระ ระ แบบนี้ค่ะ แค่ครั้งเดียวพอ ไม่ต้องระ อย่างนี้ ต่อไปวรรคที่สอง อิ คิ ชิ จิ นิ ฮิ มิ ริ ค่ะ ต่อไปค่ะ อุ คุ ซุ สึ นุ ฟุ มุ ยุ รุ ต่อไปวรรคเอะ เอ เค เซ เท เน เฮ เม เร ต่อไปสุดท้ายค่ะ โอ โค โซ โท โน โฮ โม โย โร โว โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตัวไหนคิดว่าออกเสียงยาก แน่นอนค่ะ มันต้องมีว่าตัวออกเสียงยากแน่ แอดมินจะเน้นไป2คำนี้ ตัว จิกับจึ ซึ่ง เดี๋ยวแนะนำตัวนี้ก่อน ชิ ตัวนี้จะออกเป็นชอช้างสระอิปกติเลยค่ะ สุ ตัวนี้ก็เหมือนสอเสือสระอุ แล้วตัวนี้จะอ่านยังไงดี ตัวนี้อ่านว่าจึ ซึ่ง คนที่หัดเรียนใหม่ๆ จะออกเสียงนี้ได้ยาก ซึ่งคำนี้จะเอาลิ้นไป แตะบนเพดานนิดนึงค่ะ แล้วก็ออกเสียง จึ จึ ก็ ขอให้ออกเสียงตามนะคะ ถ้าฟังไม่ชัดก็ต้องไปฟังคลิป อื่นๆประกอบด้วย แล้วมันจะมีภาพประกอบวิธีการออกเสียงอย่างถูกต้องค่ะ แล้วก็ตัวนี้ตัวจิ จิ ตัวนี้จะออกเสียงเอาลิ้นแตะ ฟันข้างหน้านิดนึงค่ะ จิ จิ นิดเดียวจะออกเสียงคล้ายๆกับจอจาน <coughs> ส่วนคาตาคานะก็ออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ คือ episode แรกตอนแรกคืออยากให้น้องที่ดูอยู่เนี่ย ช่วยกันออกเสียงแล้วก็จำ หรือจะใช้วิธีการเขียนเพื่อเป็นการจำก็ได้ค่ะ แล้วแอดมินคะแล้วหนูจะเขียนยังไงลำดับเส้นเป็นยังไงดี ก็ ก่อนอื่นภาษาญี่ปุ่นจะเขียนจาก ซ้ายเส้นซ้าย ไปขวา แล้วก็บนลงล่าง อย่างเช่น แอดมินจะเขียนตัวอะ ให้ดูก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่มีเมาส์ปากกาจะเขียนไม่สวย <laughs> จะใช้เมาส์หนูเขียน อย่างเช่นตัวอะนะ เขียนจากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ซ้ายไปขวานะคะ แล้วก็บนลงล่าง อย่างนี้ สุดท้ายโค้ง เนี่ยค่ะ คือลำดับเส้นอย่างถูกต้อง ซึ่ง ถ้าอยากจะเขียนลำดับเส้นให้ถูกต้องในเว็บ ก็มีให้เราศึกษาเยอะแยะ อย่างเช่น เราเขียนกันว่า การเขียนลำดับเส้น ฮิรางานะในภาษาญี่ปุ่น หรือว่าลำดับเส้นคันจิในภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วหนูจะจำยังไงให้รู้ว่าตัวนี้มันอ่านว่ายังไงจะจำง่ายๆดี แอดมินมีวิธีแนะนำก็คือ ให้ เอาตัวฮิรางานะ R U A O อะไรพวกเนี้ยตัดออกมาค่ะ แล้วเขียนตัวฮิราหนึ่งตัวไว้ข้างหน้า แล้วก็คำอ่านไว้ข้างหลัง เสร็จแล้วลองเอามาสลับสลับกันเป็นไพ่ดู แล้วก็เราหยิบตัวนี้ขึ้นว่า เอ๊ะ ตัวนี้มันอ่านว่าอะไร เราถูกหรือเปล่า แล้วก็เช็คคำตอบเมื่อพลิกไปอีกด้านหนึ่ง คาตาคานะก็เช่นกันนะคะ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาจำค่ะ กว่าแอดมินจะจำคาตาคานะได้แม่นเนี่ย ใช้เวลาถึงประมาณ2ปี เพราะว่า กว่าสมองเราจะจำได้จนแม่นว่าตัวไหนเป็นตัวไหน อีกอย่างมันชวนให้สับสนมากค่ะ เช่นคำนี้ กับคำว่าคำตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะอ่านว่าชิ ส่วนตัวนี้จะอ่านว่าซึ ซึ่งสองคำนี้จะหลงกันบ่อยมากๆ ต้องระวังไว้นะคะ เอาล่ะ ต่อไป ยังไม่ได้หมดแค่นี้ เรายังจะมีเสียงขุ่นกับเสียงระเบิด ในฮิรางานะกับคาตาคานะด้วย เอาแล้วเสียงขุ่นกับเสียงระเบิดมันเป็นยังไงคะ ก็ ลองมาดูหน้าถัดไป สังเกตว่ามันจะมีตัวอะไรเนี่ยคล้ายๆฟันหนูเอียงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดมาอยู่ด้านหลัง แล้วควรจะออกเสียงยังไง ต่อไป แอดมินขอแนะนำเสียงขุ่น ขุ่นก่อนนะ เสียงขุ่นก็คือเสียงที่มี ตัวนี้แปะไว้ด้านหลัง เช่นอย่างนี้ไง เช่นเราจะเรียกตัวนี้ว่าเต็งเต็ง ตัวเต็งเต็งเนี่ยนะคะ แปะไว้ ซึ่งมันจะอ่านออกเสียงไม่ต่างกับ คำว่าคะหรือว่าอะไรเท่าไหร่ เพียงแต่มันจะ เน้นย้ำให้หนักขึ้น อย่างเช่น อันนี้อ่านว่าคะใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้อ่านว่ากะ กะ คล้ายๆกับกุ กุอะค่ะ แต่ว่าออกเร็วๆ แล้วก็เน้นๆกะ กะ อันนี้ก็เหมือนกันจะ อันนี้จะออกเสียงดะ เป็นดอเด็ก อันนี้ก็คือบะ แล้วเราจะสังเกตว่ามันจะมีตัววงกลม วงกลมข้างบน เป็นแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เขาจะเรียกว่าเสียงระเบิด ระเบิดเพราะว่า ทำไมถึงต้องเรียกว่าเสียงระเบิดด้วย เพราะว่า เวลาเราออกเสียงตัวนี้นะคะ มันอ่านว่าพระใช่ไหม คือปากเรา สมมุติเราจะออกเสียงพระปากเราก็คือต้องเปิดออกจากกันนั่นก็คือมันระเบิดปุ้มอะไรประมาณนี้ค่ะ ระเบิดออกมา พระปิปุอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้จินตนาการว่าอย่างนี้ <laughs> อาจจะเป็นที่มาของที่เขาใช้ว่าเสียงระเบิดก็ได้ โอเค เราจะมองเห็นข้างล่างว่ามันมี ตัวคล้ายๆกับตัว N N หรือว่าตัว H D โอเค ตัวนี้อ่านว่าอึ้น อึ้น นะคะ ตัวนี้อ่านว่าตัวอึ้นนะ เสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็คือ แอดมินจะให้ไปจำตัวฮิรางานะ คาตาคานะ หรือให้เขียนมา ให้ท่องมาสมมุติว่า ให้เห็นว่าไม่มีคำอ่านอะไรประกอบ ไม่มีศัพท์อะไรประกอบเราจะรู้ว่าตัวนั้นมันอ่านว่ายังไง แล้วก็เสียงขุ่นด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเก เซ เด เบ เพ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ อันนี้คือหาโหลดได้จากในเน็ตมีเยอะแยะเลยค่ะ ใน Google ก็ ลอง search มาดู อ่ะ ลืมไปเลย ยังมีคำควบ <coughs> อันนี้จะคล้ายๆกับคำควบกล้ำภาษาไทยค่ะ คือ ตัวนี้ตัวเดียวอ่านว่าคิ ใหญ่ไป ตัวนี้อ่านว่าคิใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้ตัวเดียวก็จะอ่านว่ายะ ให้เราพูดเร็วๆเคีย คิยะ คิยะ เคีย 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 ก็จะเป็นกลายมาเป็นคำควบกล้ำ ตัวนี้ก็เหมือนกันมีเต็งเต็งใช่ไหม ก็เน้นหนักนิดนึง เกีย เกีย ตัวนี้เป็นชะ ยะ ชิ เชีย อะไรประมาณนี้ค่ะ ยะ เนี่ย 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 คุณสังเกตไหมคะคำว่า เนี่ย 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 นี่คือ มันเป็นคำแบบว่าใครนะที่ดูการ์ตูนบ่อยๆจะ เห็นตัวละครมันยิ้มแล้วก็เนี่ย เนี่ย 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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย แปลว่า แปลได้ทั้งเสียงแมวหรือว่าเป็นคำที่หัวเราะหรือว่ายิ้มแบบมีเล่ห์ในอะไรประมาณนี้ค่ะ หัวเราะคีคีอะไรเงี้ย เนี่ย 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 อันนี้คือเสริมเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรมากหรอก ก็วันนี้ก็ให้ไปจำเอาแค่ตัวอักษรมาค่ะ การอ่านอะไรเงี้ย จำว่าอันนี้มันอ่านว่ายังไง คือถ้าคิดว่าจำได้แล้วพอประมาณนึง ไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากนะคะ แต่ว่าเห็นว่าพออ่านได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไปสอนในบทถัดไป งั้นก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย